อ่าเดี๋ยวเราจะมาซ้อมขบวนพาเหรดกีฬาสีกันนะคะ <laughs> เอ๊ะทำไมถึงไม่เป็นดำให้ teacher คะ
อ่ะ
อะไรนะ
หาธงชาติ
เริ่มมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ อ้าว ไม้หนึ่งเรามาแล้วนะคะ ระวังเดินประธานอยู่ตรงศาลานะลูก ดุริยางค์ที่หนึ่งมาแล้ว น้องๆมาแล้ว โอ้ ร้อนมาลูกแล้วละมาเข้ามาลูกเข้ามาค่ะเข้ามาค่ะ โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย <laughs> อ่าสีแรกคือสีเขียวค่ะ มาค่ะมาค่ะมาค่ะ ประธานอยู่ตรงครูโจนะลูกประธานอ่ะ อ่าดำสีค่ะดำสีค่ะ มาค่ะ อันนี้ซ้อมวันแรกนะคะ หนาวนะคะ อากาศเย็นเย็น <laughs> มาค่ะ จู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  มาเร็วจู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  bye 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 ค่ะ bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราจะทำแสดงอยู่สู้ๆตอนนี้เราจะสร้างอาจารย์
<laughs> bye bye อ่ะทำดีๆครับ มาสีชมพูมาค่ะ สีชมพูมาค่ะ อ่ะเข้าไปค่ะเข้าไป อ่าดำสีชมพูมาแล้ว อ่ะเข้าไปเลยค่ะ อันนี้ leader อ่ะมาลูกมา ดำไม้สองค่ะ
เรา ธงสีโรงเรียน ธงสี ราชบุรี ธงสี
สีน้ำเงินค่ะ อ่าแม่สีไปเล ย สีน้ำเงินค่ะ
ทำไมชี้สูงสูงดิ มาหน้าประธาน เดี๋ยวจะสอนใหม่ ปีนึงก็ลืมทีนึง
ต่อไปสีส้มนะคะ อ่าดำสีส้ม โอ้ขบวนยาวจังเลย สีส้มสีสุดท้ายนะคะ